ฉากนี้เป็นอีกฉากหนึ่งที่มีความสำคัญ ต่อนิสัยตัวละครหลักนะฮะสามลิงเนี่ยที่ไปเนี่ยก็คืออาสาไปทำลายพิธี หุงน้ำทิพย์ของนางมณโฑวิธีการทำลายพิธีก็คือว่าจะต้อง ไป มีอะไรกัน <coughs> ต้องไปเสพสมกับนางมณโฑน้องกบเนี่ยแล้วจะเสียพิธีหนุมานก็อาสานะฮะอาสาแล้วก็เข้าไปแปลงเป็นทศกัณฐ์เนี่ยเข้าไปเนี่ยภาพก็เขียนไว้แค่นี้ฮะ มันดูแล้ว ถ้าไม่รู้เรื่องมาก่อนนี่ดูไม่ออกทีนี้พอตอนเดี๋ยวผมเล่าเลยก็แล้วกันพอตอนนางมณโฑฟื้นขึ้นมาเนี่ยเรามาเล่าให้ทศกัณฐ์ฟังเนี่ยพอนางรู้ความจริงเนี่ยนางร้องไห้จนสลบเลยแล้วพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยบอกให้ทศกัณฐ์เนี่ยเอาไปฆ่าเพื่อไม่ให้ขายหน้าเขาที่เสียรู้ไอ้ทศกัณฐ์นี่ปลอบ นะแล้วก็พาไปนอนคือในรูปเนี่ยไม่มีนะ แต่ในกลอนเนี่ยเขียนปลอบกันอยู่หลายสิบคำกลอนแล้วเดี๋ยวมันจะไปเทียบจะเห็นนิสัยที่แตกต่างระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามแล้วจะรู้ว่าใครที่ได้พระรามเป็นสามีเนี่ยโคตรซวยแต่ใครได้ทศกัณฐ์เป็นผัวเนี่ยโคตรโชคดี อันนี้เป็นฉากที่หนุมาน จะ มาเข้ากับทศกัณฐ์นะ พระครูบุตรอาจารย์พาไปทศกัณฐ์เห็นหน้าทีแรกนี่จะฆ่าหนุมานให้ตายเลยนะเพราะหนุมานนี่แสบมากฆ่ายักษ์ไปหลายคน พระอาจารย์ก็มาห้ามแล้วก็คุยเจรจากันนะหนุมานเนี่ยมันโกหกเก่งเพราะมันโกหกปนความจริงมันบอกว่าตอนอยู่พระรามเนี่ยงานหนักมาก ไอ้ทีนี้ทศกัณฐ์เนี่ยมันถามคำถามเด็ดเลยว่าตอนเผากรุงลงกาได้อะไร พระรามให้อะไรเป็นรางวัล มันบอกได้ผ้ามาขม้ามาผืนเดียวแล้วก็ถูกด่าแทบตายมันก็เลยน้อยใจออกมา พอรับมาเนี่ยแล้วก็ยกสมบัติของ ยังไม่ยกให้นั้น ก็พอรับเข้ามาแล้วเนี่ย รับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเลย แล้วก็ให้ยกออกไปรบนะฮะ หนุมานก็ยกออกมารบกับพระลักษณ์ครั้งแรกคือก่อนที่มันจะไปเข้ากับทศกัณฐ์เนี่ย มันไปบอกพระรามว่ามันจะหายไปและภายในช่วงที่มันหายไปเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยขอให้พระรามเชื่อใจข้าพระองค์ได้หรือเปล่า พระรามก็บอกว่าเชื่อเนี่ย ก็มารบกับพระลักษณ์นะฮะ แล้วรบเนี่ยไอตอนรบรามเกียรติ์ไม่ค่อยสำคัญมันสำคัญตรงสงครามปาก ก็คือมันจะด่าด่าทอๆกันพระลักษณ์ก็งงๆแล้วก็กลับไปฟ้องพระราม พระรามก็บอกขอให้ดูก่อนเนี่ย ไอตอนมันไปรบเนี่ยหนุมานเนี่ยมันไปคนเดียวเลยนะพวกพลยักษ์ทั้งหลายแหละเนี่ยมันบอกว่าท่านรอตรงเนี้ย เดี๋ยวจัดการเองในกรอนเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันซัดพวกลิงเนี่ย สลบไปหลายสิบเลยนะ แล้วพอมันกลับเข้าเมืองเนี่ย กลับเข้าเมืองทศกัณฐ์ก็ถามความว่าเป็นยังไงมันบอกอย่าให้มันเล่าเลยให้คนที่ไปด้วยเล่าดีกว่าไอ้นี่มันก็เล่าให้ฟัง พอเล่าให้ฟังปุ๊บเนี่ยก็เริ่มยกสมบัติของอินทรชิตให้หนุมาน รวมทั้งเมียด้วยนางสุวรรณกันยุมาแล้วก็ยกปราสาท ของอินทรชิตให้เลี้ยงดูเป็นลูกเลย แล้วก็คิดว่าคราวนี้แหละถึงทีกูบ้างแล้วได้ทหารเอกแล้วแต่หารู้ไหมว่าไอ้หนุมานมันหลอกมึงอยู่ จบตอนที่สำคัญแล้วฮะทีนี้มันเป็นฉากที่ก่อนที่จะฆ่าทศกัณฐ์คือทศกัณฐ์เนี่ยตอนต้นเรื่องเนี่ยถอดดวงใจใส่กล่องไว้ พระอาจารย์มาทำพิธีถอดให้ใช้เวลาทำพิธี7 ปี 7 เดือน 7 วัน ที่จะฆ่าทศกัณฐ์เนี่ยจะต้องมีกล่องดวงใจไอ้หนุมานเนี่ยไปลวงเอากล่องดวงใจมาได้ผมไม่เล่ารายละเอียดนะฮะ แบบใกล้จะหมดแล้วแล้วก็วัดก็ใกล้จะปิดแล้ว เดี๋ยวไม่ทันไอ้ตรงนี้ทศกัณฐ์เห็นแล้วก็อึ้งอึ้งคือฉากทศกัณฐ์ล้มคือฉากยักษ์ตายเนี่ยไม่ถ่ายให้ดูเพราะไม่เป็นมงคล นะครับแล้วก็ทศกัณฐ์เนี่ยน่าจะอึ้งอึ้งหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งมาแปะให้ดู ว่าทศกัณฐ์งงมาก